สวัสดีค่ะ ป้าเดือนมาผัด อั่น รวมมิตร ลูกชิ้นไก่ ใส่พริกหยวกเนาะค่ะเนาะ ขั้นตอนก็บ่ยุ่งยากปานใดค่ะ ก็ทุบกระเทียมใส่แล้วก็ อั่น เอาไก่ลงไปผัด ลูกชิ้นลงไปผัด แล้วก็เอา อั่น พริกหยวกลงไป คะน้าลงไปเนาะ แล้วปรุงรสตามใจชอบเด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อย ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่ซีอิ๊วหวาน ไปเนาะค่ะเนาะ ใส่เกลือนำเด้อค่ะเด้อ ใส่เกลือหน่อยหน่อยมันจั่งค่อย อั่น มีรสกลมกล่อม ป้าเดือนเฮ็ดอาหารชอบใส่เกลือตลอด มันสิกินดีเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายหลายเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดมากดไลก์กดแชร์กดติดตามป้าเดือนก็ได้ เพราะว่าเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายหลาย อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคน อยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมสเด้อค่ะเด้อ หวัดดีค่ะ